เอาล่ะได้เวลาของคลินิกสัตว์เลี้ยงกันแล้วค่ะ
FM91 คลินิกสัตว์เลี้ยง
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ตามหัวข้อเลยนะคะสำหรับวันนี้
ครับเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันโรค
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารหรือว่ายาเพิ่มภูมิคุ้มกันที่เขามีการขายกัน
อืม อ๋อ ค่ะค่ะ
นะ
ค่ะ
ขั้นแรกเนี่ยหมอจะพูดถึงเรื่องระบบภูมิคุ้มกันโรคก่อน
ค่ะ
นะครับ ง่ายๆก็คือโอเคภูมิคุ้มกันโรคเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ อวัยวะที่สร้างภูมิ
ค่ะ
นะครับ ก็คือมีตั้งแต่เรื่องของ ต่อมน้ำเหลือง
อืม
ม้ามนะครับนะแล้วก็ พวกต่อมน้ำเหลืองทั้งหลาย
ค่ะ
นะครับอยู่ตามจุดต่างๆของร่างกายรวมทั้งในบริเวณหลอดเลือด
อืม
แล้วก็ในเรื่องของโพรงกระดูก นะครับ
อืม
ก็คือโบนแมโร่นะครับ นะซึ่งนั่นเป็นอวัยวะ
ค่ะ
นะครับแต่พอพูดถึงตัวภูมิคุ้มกันเลยเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองส่วนที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเม็ดเลือดขาว
อืม ค่ะ
นะครับเม็ดเลือดขาวอีกส่วนหนึ่งก็คือแอนติบอดี
อืม
นะครับก็คือตัวน้ำเลือด
อืมค่ะ
นะครับคือตัวน้ำเลือดเพราะฉะนั้นโอเคไอ้ตัวเม็ดเลือดขาวเนี่ยถ้าคิดถึงเวลาสงครามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จุดแรกเนี่ยถ้าเรามีการติดเชื้อ เนี่ยไอ้พวกเราก็คิดถึงโอเคมีศัตรูเข้ามาในประเทศนะโอเคมีเครื่องบินรบออกไป นะครับเครื่องบินรบเนี่ยถ้าหมอเทียบเนี่ยหมอเทียบว่ามันคือเม็ดเลือดขาวบางชนิดเช่นนิวโทรฟิลมันจะวิ่งไปก่อนเลย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีรถถังจะมี ฐานบกฐานเรือฐานอากาศโอเคก็ตามกันเข้าไปเป็นชุดอันนี้ก็คือตัวเซลล์
อืม ค่ะ
นะครับโอเคเครื่องบินรบบินไปถึงไปเจอเชื้อโรคยิงจรวดใส่
อืม
จรวดเนี่ยมันคือสารบางชนิดที่ เซลล์พวกนี้เนี่ยสามารถสร้างขึ้นได้
ค่ะ
นะครับมันอาจจะเหมือนกับ อย่างที่บอกยิงจรวดไปที่ตัวเชื้อโรคยิงไปแล้วตัวเชื้อโรคก็ตาย
อืม
นะครับนะตัวพอตัวเชื้อโรคตาย บางตัวก็เป็นคามิคาเซ่ นะครับ
<chuckles> ค่ะ
บินชนเชื้อโรคเลยตายพร้อมกับเชื้อโรค
อ๋อค่ะ
นะครับซึ่งเวลาที่มันตายไปพร้อมกับเชื้อโรคเนี่ยนะครับมันกลายเป็นหนอง
อืม
เกิดหนองเนี่ยเป็นระบบภูมิคุ้มกันส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือคร่าวๆพูดถึงเรื่องไอเซลล์นะครับเพราะฉะนั้นเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันโรคเนี่ยก็คือพวกเซลล์เม็ดเลือดขาว
ค่ะ
นะครับซึ่งมันมีหลายชนิดนะครับชนิดที่เราเรียกว่า NK cell เนี่ยก็คือ natural killer cell natural คือธรรมชาติ killer คือฆ่า
อืม ค่ะ
นะครับ natural killer cell มันก็คือเจอเชื้อโรคเจออะไรผิดปกติมันก็ฆ่าหมดเลย
อืม
นะครับมันเป็นเหมือนคามิคาเซ่
อืม
บินชนเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็โอเคกลายเป็นหนอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมี พวกเม็ดเลือดขาวลำดับ2ลำดับ3มันก็จะเข้าไปต่อต้านกับเชื้อโรคเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
นะครับนะโอเคด้านเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยหมอจะพูดคร่าวๆแบบนี้
ค่ะ
นะครับ นะแต่ว่าโอเคไอ้เซลล์เม็ดเลือดขาวพวกนี้เนี่ยมันไปลิงก์กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ
อืม
เป็นเซลล์อีกชนิดหนึ่ง นะครับเซลล์พวกนี้มันทำหน้าที่เหมือนกับ สร้างภูมิต้านทานเลย
ค่ะ
นะครับก็คือแอนติบอดี นะครับพวกนี้เราจะใช้คำว่าเป็นเซลล์น้ำเหลือง
ค่ะ
นะครับ ในภาษาทางการแพทย์เราใช้คำว่า lymphocyte
อืม
lymphocyte เนี่ยถ้าพวกเราฟังจากข่าวไอ้โควิดเนี่ยเราก็จะ
ค่ะ
ฟังคำว่า T เซลล์กับ B เซลล์เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อืมค่ะ
ครับไอ้เซลล์น้ำเหลืองเนี่ยนะครับ มันมี T เซลล์กับ B เซลล์ นะครับพวกนี้มันก็ไปสร้างภูมิต้านทาน
อืม
นะครับถ้าคิดถึง สงครามที่คนเราตีกันเนี่ย
ค่ะ
มันก็คือไปสร้างสงครามเคมี
อืม
นะครับไอ้สงครามเคมีเนี่ยนะครับก็คือเป็นสารซึ่งร่างกายไอ้เซลล์พวกนี้มันกระตุ้นแล้วทำให้ร่างกายสร้างขึ้นมา
ค่ะ
แล้วมันจำเพาะเฉพาะไอ้เซลล์ไอ้เชื้อโรคชนิดนั้น
อืม ค่ะ
นะครับมันก็กลับไปที่ตัวแบคทีเรียหรือไปที่ไวรัสเนี่ยมันก็ไปจับกับแบคทีเรียหรือไวรัสเนี่ยนะครับ
อืม
และทำให้แบคทีเรียกับไวรัสมันตาย
ค่ะ
นะครับโดยใช้ไอสารพิษ ที่ร่างกายสร้างขึ้น
อืม
นะครับแต่ถามว่าไอสารพิษพวกนี้ก็ไม่ได้เป็นพิษกับร่างกาย
อืม
แต่ถ้ามันเยอะเกินไปร่างกายก็ไข้สูงแล้วก็จะทำให้คนตายได้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อืม โอ้
นะครับ
ค่ะ
นั้นโอเคไอ้ลิมโฟไซต์เนี่ยมันก็จะสร้างสารเคมีขึ้นมาแล้วก็ไปจับไวรัสจับแบคทีเรีย
อืม
นะครับแล้วก็โอเคถ้าร่างกายควบคุมได้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันคือระบบการป้องกันโรคของร่างกาย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดง่ายๆเนี่ย อะไรคือตัวที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันโรค
อืม
นะครับก็คือตัวแบคทีเรียกับตัวไวรัส
ค่ะ
นะครับเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดภูมิคุ้มกันโรค
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เอาความรู้ตรงนี้แหละ นะครับ
ค่ะ
มาทำวัคซีน
อ๋อ ค่ะ
การทำวัคซีนเนี่ยก็คือไปเพิ่ม จำนวนเซลล์น้ำเหลือง
อืม
นะครับที่เรียกว่าลิมโฟไซต์ที่เมื่อกี้หมอพูดถึงแต่ว่ามันไม่ได้ไปเพิ่มในตัวของ NK เซลล์หรือว่าพวกเครื่องบินพวกอะไรเรามันไม่ได้ไปเพิ่มตรงนี้แต่มันไปเพิ่มเซลล์น้ำเหลือง
อืม ค่ะ
นะครับเพื่อสร้างสาร ที่เป็นภูมิต้านทานโรคนะครับซึ่งอยู่ในน้ำเลือด
อืม
นะครับเป็นสารเคมีอยู่ในน้ำเลือด
ค่ะ
นะครับมาจับ มาจับกับไอ้ตัวไวรัสตัวแบคทีเรียและสารพวกนี้เนี่ยมันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันสร้างและจำเพาะ นะครับเหมือนกับเราไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่
อืม
นะครับ ภูมิคุ้มกันมันก็เอาไว้ป้องกันไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
หรือว่าโอเคเราโดน สงสัยว่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้าโดนสุนัขบ้ากัด ก็เราก็ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า
อืม
ร่างไอ้ลิมโฟไซต์พวกนี้มันก็จะสร้างสาร นะครับเพื่อจับกับไวรัสของโรคพิษสุนัขบ้าพอสร้างสารขึ้นมามันก็ไปจับกับไวรัสโรคพิษสุนัขบ้า
ค่ะ
หรือโคโรนาไวรัสไอเชื้อไอโควิดนี่แหละพอฉีดเข้าไปปั๊บมันก็ไปสร้างสารน้ำเลือด
อืม
นะครับไปจับกับไอโควิด นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย
อืม
นะครับ ก็คงคร่าวๆระดับที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ระดับที่สองเนี่ยที่ วันนี้ที่หมอจะพูดถึงเนี่ยก็คือ มันจะมีการขายยา
อืม
กับขายสารบางชนิดซึ่งราคาค่อนข้างแพง
ขายยาเหรอคะเป็นยาอะไรคะ
นะครับเพราะ สารกระตุ้นภูมิ
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วพวกนี้เนี่ยสารกระตุ้นภูมิเหล่านี้เนี่ย ทางอย.หรือว่ากรมปศุสัตว์เองเนี่ย
อืม ค่ะ
มันถูก ทำขึ้นมาเป็น จดทะเบียนเป็นรูปของอาหารเสริม
อืม
แต่ไม่ใช่อาหารเสริมภูมิคุ้มกัน
อืม
เพราะอย่างที่หมอบอกภูมิคุ้มกันมันจะเกิดก็คือต้องเกิดจากการฉีดวัคซีนหรือเกิดจากการติดเชื้อพอติดเชื้อปั๊บภูมิคุ้มกันมันกระตุ้นมันก็ขึ้นมา
อืม ค่ะ อืม
นะครับนะซึ่งถ้าเป็นการติดเชื้อคือภูมิคุ้มกัน ที่ถูกกระตุ้นเนี่ยมันเกิดอันตราย
อืม
กับวัคซีนมันไม่เกิดอันตรายแต่ว่ามันไปป้องกันโรค
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแตกต่างกันแต่ว่าอาหารเสริมภูมิคุ้มกันเนี่ย หมอกำลังบอกว่า โอเค ถ้าเราไปซื้อแบบนี้เนี่ยราคามันค่อนข้างแพ
ค่ะ
งมากเลย
เหรอคะ
นะครับเม็ดหนึ่ง10 บาท20 บาท30 บาทหรือเม็ดหนึ่งบางอย่างเป็นร้อย
ค่ะ
นะครับนะ โอเคมี ผู้เลี้ยงหลายคนไม่เข้าใจเนี่ยก็ไปซื้ออย่างเงี้ย
ค่ะ
ให้สุนัขให้แมวกินนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายพวกนี้จะสูงมาก หมอถึงกลับมามองว่าโอเควิธีการทำให้ภูมิคุ้มกันโรคสูงขึ้น
ค่ะ
นะครับก็คือที่หมอเคยย้ำประจำเนี่ยก็คือใช้อาหารที่มีคุณภาพดีๆนะครับมีโปรตีนมี
อืม
คาร์โบไฮเดรตก็คือแป้งและน้ำตาล นะครับแล้วก็มีไขมันที่จำเป็นสำหรับเซลล์
ค่ะ
นะครับให้เขากิน
อืม
เขาจะได้แข็งแรงเหมือนกับสุนัขปกติ
ค่ะ
นะครับโอเคและส่วนภูมิคุ้มกันโรคเนี่ยก็คืออย่าลืมเอาสุนัขเอาแมวของเราเนี่ย
อืม
ไปฉีดวัคซีนตามกำหนด
อืมค่ะ
ประกอบอาหารคุณภาพดีที่กินเข้าไปสองตัวนี้รวมกันแล้วเนี่ย มันเพิ่มภูมิต้านทานโรคได้ดี
อืม
นะครับอย่า ถ้าโอเคถ้าใครมีสตังเนี่ยนะหมอก็โอเคไปซื้อยาเพิ่มภูมิเนี่ยก็ซื้อไปเถอะ
ค่ะ
นะครับแต่สำหรับคนเลี้ยงทั่วไปเนี่ยหมอมองว่าวัคซีนกับอาหารดีนะครับสองตัวนี้รวมกันแล้วมันเพิ่มภูมิต้านทานโรคได้ดี
อืมค่ะ
ครับแล้วก็โอเคอย่างที่บอกว่าอาหารที่ดีการเลี้ยงสุนัขให้ดีเนี่ยมันสามารถเพิ่มภูมิต้านทานโรคโดยธรรมชาติเลย
อื
นะครับไม่ต้องไปกินอาหารพิเศษ
ม ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้เจ้าของนะครับ
อืม คุณหมอคะอย่างที่คุณหมอพูดว่ายาเพิ่มภูมิแล้วก็สารกระตุ้นภูมิเนี่ยนะคะทั้งสองตัวเนี่ยเราต้องคือเขาขายแบบในโลกออนไลน์แบบมีการควบคุมบ้างไหมคะหรือว่ามีหน่วยไหนมาควบคุมบ้างไหมคะ
คือเท่าที่หมอเห็นเนี่ยนะครับ หมอว่าเกิน 50% ไม่มีอย.
อ๋อไม่มีด้วยอ๋อ
มันไม่มีอย.
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการซื้อเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ต้องเลือกซื้อให้มันถูกต้อง
อืมค่ะ
นะครับคือปกติแล้วเนี่ยอย่างที่หมอเคยคุยให้ฟังว่าอาหาร3หมู่
ค่ะ
อาหาร5หมู่
ค่ะ
นะครับก็คือโปรตีนไขมันนะครับแล้วก็คาร์โบไฮเดรตนะครับเป็นอาหารพลังงานหลัก
อืม
นะครับส่วนอีก2ตัวเนี่ยก็คือเป็นพวกวิตามิน mineral ก็คือวิตามินกับพวกเกลือแร่ที่จำเป็นนะครับแล้วก็พวกกากใยที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะครับพวกนี้กลุ่มอาหารตรงนี้เนี่ยถ้าเราให้เขากินอย่างถูกต้องแล้วก็อย่างต่อเนื่องเป็นประจำเนี่ยนะครับมันก็คือใช้อาหารคุณภาพดีให้เขากิน
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับมันก็จะไม่ป่วยประกอบกับ
อืม
ต้องฉีดวัคซีนให้ครบ
อืม
กับสุนัขกับแมวของเราก็จะไม่ค่อยป่วยนะครับ
ค่ะ อืม
นะไอ้นี่เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ให้ดีก่อนนะครับ
ค่ะ อืมแล้วยาพวกนี้ถ้ากินมากเกินไปมีผลอะไรไหมคะคุณหมอ
มันเนื่องจากมันเป็นลักษณะเป็นอาหารเสริมอ่ะ
อ๋อ
มันก็เลยงานที่เป็นลักษณะของงานวิจัยเนี่ยมันจะมีน้อย
ค่ะ อ๋อไม่มีอืมค่ะอืม
แต่โอเคถามว่ามีสตังค์ซื้อให้เขากินได้นะครับ
ก็ได้ใช่ไหมคะค่ะ
แต่ว่าเสียเงินเยอะหน่อยนะครับเพราะ
ค่ะ
เท่าที่เห็นเนี่ยพอมันเป็นกระแสในโซเชียลปั๊บเนี่ย
ค่ะ
มีคนหาซื้อเยอะมากเลย
อ๋อค่ะแสดงว่าสนใจกันเยอะ
ซื้อเยอะมากเลย
ค่ะ
นะครับแต่พอแนะนำบอกว่าเอ้ยทำไมสุนัขกับแมวคุณก็หาวิตามินดีๆให้เขากิน
ค่ะ
นะครับก็ให้เขากินอาหารปกตินะครับอาหารคุณภาพดีๆให้เขากินเนี่ยนะครับมันก็จะปัญหามันก็จะน้อย
อืม อืม
ครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
สุนัขบางตัวเนี่ยขนร่วง
ค่ะ
หรือแมวขนร่วง นะครับมันก็เกิดจากคุณภาพอาหารไม่ถึง
อืม
นะครับแต่กลับไปซื้อสารกระตุ้นภูมิให้มันกิน
ค่ะ
นะครับมันไม่มีประโยชน์
อืม
นะครับมันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้ก็คือแต่ว่ามันแพงเกินกว่าเหตุ
ค่ะ อืม
สู้เราเอาอาหารคุณภาพดีปกติ
ค่ะ
นะครับวิตามินซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอาหารเนี่ยนะครับให้เขากินประจำเนี่ยนะครับเราก็ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อ
ค่ะ
ไออาหารกระตุ้นภูมิพวกนั้นเนี่ยให้เขากินนะครับ
อืม ค่ะ พวกนี้เนี่ยถ้ากินไปนานแค่ไหนคะคุณหมอถึงจะเห็นผลนะคะ
จริงๆแล้วหมอว่ามันคืออาหาร
อ๋อ
นะครับอย่างยกตัวอย่างเบต้ากลูแคน
เคยได้ยินค่ะ
เบต้ากลูแคนเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
สารซึ่งอยู่ในพวกเห็ด
อืม
นะครับพวกเห็ด เดี๋ยวนี้มันมีชื่อแปลกๆเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาเอามาสกัดเอาเบต้ากลูแคนออกมานะครับแล้วเอามาผสม
อืม
กับสารบางตัวที่ทำให้สุนัขชอบกิน
ค่ะ
นะครับก็เอาให้กิน
อืม
เพราะว่าเม็ดหนึ่ง สุนัขน้ำหนัก10 กิโลเนี่ย
อืม
ต้องกินครั้งละประมาณเกือบ20 บาท
โอ้โห ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันหนึ่งมันกินอาจจะ40 บาทซึ่ง40 บาทเนี่ยซื้ออาหารคุณภาพดีๆให้เขากินวิตามินคุณภาพดีๆให้เขากินเนี่ย
อืม ค่ะ ก็เหมือนกัน
หมอว่ามันก็เพียงพอแล้ว
อืมได้
นะครับ
ค่ะ
นะมันช่วยประหยัดเงินไปได้นะครับ
ค่ะเดี๋ยวค่อยคุยต่อนะคะคุณสมชายถามว่าอย่างสุนัขพันธุ์ไทยผสมอาเซเชียน ชอบจามตอนตื่นนอนนะคะคุณหมอแล้วก็ชอบกินดินแล้วก็แทะอิฐมวลเบาด้วยค่ะอยากทราบว่ามันจะเป็นอันตรายกับสุนัขหรือเปล่าคะคุณหมอ
คืออาการของสุนัขมันจะทำให้เราเห็นว่าสุนัขกำลังขาดอะไร
ค่ะ
ครับสุนัขหลายตัวเนี่ยตั้งแต่เล็กๆนะครับจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยก็คืออาเซเชียนบวกสุนัขพันธุ์ไทยมันตัวมันจะใหญ่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าอาหารขาดแคลเซียม
ค่ะ
มันก็จะไปแทะพวกปูน
โอ้โห โอ
หรือว่ากิน้ก้อนหิน
ค่ะ
นะครับเพราะในนั้นเนี่ยมันมีพวกแคลเซียมอยู่มันก็ไปแทะแต่ถามว่าแคลเซียมที่เกิดจากการแทะปูนหรืออะไรเข้าไปเนี่ยพวกนี้เนี่ย
อืมอืมอืม ค่ะ
มันเป็นแคลเซียมซึ่ง มันละลายไม่ได้
อืม
พอแคลเซียมมันละลายได้เหมือนกันแต่ว่าละลายปริมาณน้อยมากมันกินเข้าไป
ค่ะ
แทะเข้าไปสมมติว่าแทะเข้าไป10 กรัมเนี่ย
อืม
บอกว่ามันละลายออกมาได้แค่ 0.1 0.01 มิลลิกรัมเองมั้ง
อืมนิดเดียวเอง
ไม่มากเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไปอุดตันอยู่ในลำไส้เขาได้
ค่ะ อ้าว อันตรายอีก
นะครับ ก็ไปซื้อแคลเซียมนะครับจากคลินิกเนี่ยมาให้เขากิน
ค่ะ เอาง่ายกว่า
พฤติกรรมนี้หายไปเลย
อ๋อเหรอคะอ่ะ
คือมันเป็นธรรมชาติเหมือนกับสัตว์ป่าที่เราต้องไปขุดดินโป่ง
อ่า
ขุดหลุมแล้วก็
ค่ะ
ทำดินโปร่งให้เขาหลายๆจุด
อืม
นะครับสัตว์มันจะได้มากินดินโปร่งก็คือเขาก็จะใช้แคลเซียมมีเกลือผสมเล็กน้อย
อืม
นะครับแล้วก็ใส่สารที่จำเป็นอย่างอื่นลงไปทำเป็นดินโปร่งให้สัตว์ป่ากิน
อืม อืม
สุนัขก็เช่นเดียวกันเราเอามาเลี้ยงไว้
ค่ะ
ถ้าเราเอาอาหารคุณภาพไม่ดีให้มันกิน
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะไปแทะ
อืม
นะครับเพราะว่าไอ้อะไรนะอิฐมวลเบาเนี่ยมันก็คือแคลเซียมอ่ะ
อ่า ค่ะแล้วเขารู้ได้ไงคะคุณหมอ
แต่ว่ามัน ละลายไม่ได้นะครับ
เขารู้ได้ยังไงคะว่ามันจะมีแคลเซียม
สุนัขมันดมกลิ่นแล้วมันรู้ว่านั่นคือแคลเซียม
อ๋อโหฉลาดไม่เบา
นะครับมันรู้มันแยกกลิ่นได้มันรู้นะครับหรือหินมันก็คือแคลเซียมแต่แคลเซียมที่มันละลายไม่ได้
เออ ได้ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะนะคะคุณนุชนาถค่ะบอกว่าสุนัขที่กินน้ำเยอะแล้วก็ปัสสาวะมากๆนะคะจะเกี่ยวข้องกับโรคไตหรือว่าเบาหวานหรือเปล่าคะคุณหมอเราจะเช็คยังไงคะ
ต้องเอาไปตรวจเลือด
อ๋อต้องตรวจเลือดอย่างเดียวนะคะดูด้วยตาเปล่าคงไม่ได้
จริงจริงแล้วมันอยู่ที่สภาวะแวดล้อมในการเลี้ยงเนี่ยว่าโอเคสภาวะแวดล้อมตรงนั้นถ้ามันร้อนน่ะ
อืม อืม
น้ำเยอะหมอว่าไม่ใช่เรื่องผิดปกติ
อืมค่ะ
นะครับโอเคถ้าเขากินอาหารแห้ง กินน้ำเยอะก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ
แล้วฉี่บ่อยอะ
นะครับ
ฉี่บ่อยด้วยนะคะ
ฉี่บ่อยอย่างนั้นก็คือหมอแนะนำว่าถ้าอยากจะรู้ต้องตรวจเลือดเลย
อ่า ต้องตรวจเลือดนะคะอ่ะ
ต้องตรวจเลือดดูค่าไต
อ๋อ
นะว่าโอเคค่าไตของเขามีปัญหาไหมถ้าค่าไตไม่มีปัญหาก็แสดงว่าสุนัขตัวนี้มันกินน้ำปกติของมัน
ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าเจ้าของอาจจะไม่เคยสังเกตว่าสุนัขปกติมันควรกินเท่าไหร่เพราะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยสุนัข10 กิโลเนี่ยมันต้องกินน้ำอย่างน้อยวันละ1 ลิตร
อือหือ
นะครับมันต้องกินได้ขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
บางคนไม่เคยวางน้ำให้สุนัขกินมันก็ไปหากินตาม
อืม อืม
ไอ้น้ำสกปรกหรือว่าท่อระบายน้ำนะครับ
ค่ะ อืม กินน้ำเยอะอาจจะบ่งบอกโรคได้บ้างถ้าเกิดไปตรวจแล้วเนี่ยอาจจะมีโอกาสเป็นได้เหมือนกันใช่ไหมคุณหมอถ้ากินน้ำน้อยนะคะ มันจะเกิดโรคอะไรคะ
กินน้ำน้อยเนี่ยเราจะสังเกตจากอุจจาระเขา นะครับ
อ๋อ
มันจะขี้มันแข็ง
อืม
พอถ่ายออกมาปั๊บมันหล่นลงพื้นแตกกระจายกลายเป็นผง
อ๋อโหค่ะ
นะครับบางตัวเป็นอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุนัขต้องกินเข้าไปถ้าไม่กินเข้าไปให้เยอะเพียงพอเนี่ยมันจะป่วย
เออ อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสุนัขกินน้ำเยอะไม่ใช่ปัญหาเพียงแต่ว่าโอเคถ้าเราอยากจะรู้เนี่ยเพราะจริงๆแล้วเคยมีบริษัทผลิตอาหารสุนัขชื่อดังแห่งหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
เอาเกลือใส่ลงไปในอาหารเพื่อใช้เป็นรสชาติ
อืม
นะครับพอใส่สุนัขกินเค็มแล้วมันรู้สึกอร่อยมันกินกินกิน
อืม
แต่ปรากฏว่ามันก็กินน้ำเยอะ
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือบริษัทนี้ตอนหลังถูกฟ้องและถูกปิดไป
อ้าว
นะครับคนอื่นเทคโอเวอร์เพราะว่าเขาโดน
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของสุนัขฟ้องเนี่ย
ค่ะ
นะกระทั่งบริษัทเจ๊งเลยนะครับ
อืมอ่ะนะคะก็โดนฟ้องไปแล้วใช่ไหมคะ อืม
ครับ
ได้ค่ะนะคะคุณวาสนาค่ะถามมาว่าอย่างแมวอายุ5 ปีนะคะเพศเมียทำหมันเรียบร้อยค่ะคุณหมอตอนนี้เนี่ยมันมีอาการมีน้ำมูกแล้วก็จามตลอดเวลาก่อนหน้ามีน้ำมูกแบบใสนะคะแต่น้ำมูกเริ่มเหนียวและข้นแล้วค่ะแล้วก็มีอาการซึมแล้วด้วยเป็นแบบนี้มาสัปดาห์แล้วอยากทราบว่าอาการแบบนี้เป็นเพราะอะไรแล้วก็รักษาอย่างไรได้บ้างคะ
มันก็ต้องเอาไปหาหมอแล้วล่ะ
อืมใช่ไหมมันป่วยแล้วอ่ะ
เพราะนี้ เป็นมาตั้ง7 วันแล้ว
ค่ะอาทิตย์หนึ่ง
นะครับจริงตามที่เล่าเนี่ยหมอว่าเป็นแมวตัวนี้เป็นเกิน7 วันก็คือเหมือนกับคนที่เป็นภูมิแพ้
อืม ค่ะ
ถ้าเริ่มต้นเป็นภูมิแพ้ปั๊บเนี่ยแล้วโอเคไอ้โพรงจมูกก็เกิดการอักเสบ เกิดการอักเสบหลังจากนั้นก็เป็นแบคทีเรียเติมเข้าไป
อืม
นะครับโพรงจมูกมันเปียกๆอยู่ตลอดเวลามันก็มีแบคทีเรีย
ค่ะ ค่ะ
เติมเข้าไปปั๊บเนี่ยมันก็เลยกลายเป็น น้ำมูกก็เริ่มขาวแล้วก็เริ่มเขียว
อืม
นะครับนะเพราะฉะนั้นแมวตัวนี้ป่วยแล้วรีบแล้วก็ตอนนี้หยุดกินอาหารแล้วแสดงว่ามีไข้แล้ว
อ๋อ
นะครับไข้ขึ้นสูงด้วยนะครับเอาไปหาหมอเลยนะครับ
อืม ค่ะดูจากน้ำมูกก็รู้ใช่ไหมคะตอนนี้เริ่มเหนียวแล้วก็ข้นด้วยนะคะแล้วก็มีอาการซึมด้วยนะคะป่วยแล้วล่ะอาจจะป่วยหนักด้วยนะคะคุณหมอคุณอรวรรณค่ะถามมาบอกว่าอย่างสุนัขที่มันอาเจียนนะคะสำรอกออกมาบ่อยๆเนี่ยคือมันมีความผิดปกติทางด้านระบบทางเดินอาหารหรือว่าระบบน้ำย่อยในกระเพาะอาหารไม่ทำงานหรือเปล่าคะคุณหมอ
ครับ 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 มันไม่ได้เกี่ยวกับน้ำย่อยไม่ทำงาน
อ๋อมันเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
นะครับ ถ้ามันอาเจียนบ่อยๆเนี่ยมันต้องดูสภาพของสุนัขว่า
อืม
สุนัขอ้วนหรือผอม
อืมดูตรงนี้ก่อน
อ้วนไป
ค่ะ
แสดงว่ามันกินเยอะเกินไปเลยเกิดอาการอาเจียนได้
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าสุนัขผอมแสดงว่าสุนัขตัวนี้ป่วย
อืม
จนกระทั่งมีปัญหาเรื่องแผลในกระเพาะ
อืม
มันก็เลยอาเจียน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสุนัขที่อาเจียนบ่อยเนี่ยนะครับควรจะเอาไปให้หมอเขาตรวจดู
ค่ะ
นะครับว่าโอเคมันเกิดแผลในกระเพาะหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วเราจะดูตั้งแต่อาการอาเจียนว่าอาเจียนเนี่ยออกมาเป็นน้ำเมือกขาวๆไหม
อืม ค่ะ
นะครับสมมติว่าวันหนึ่งอาเจียน3 รอบแต่อาเจียนเป็นน้ำเมือกขาวๆเนี่ยแสดงว่าสุนัขตัวนี้ไม่กินน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ไอ้เมือกขาวๆเนี่ยเกิดจากภูมิแพ้ก็คือื
อ ม
มันเป็นหวัดแล้วมันกลืนเอาไอ้เสมหะเข้าไป ในกระเพาะอาหาร
ค่ะ
แล้วทำให้มันเกิดอาเจียน
อืม
พอเกิดอาเจียนนานๆเนี่ยกระเพาะบีบตัวแรงมาก
ค่ะ
กระเพาะเป็นแผล
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลา หมอทำการรักษาเนี่ยหมอก็ต้องดูทั้งระบบให้ครบ
อืม
นะครับก็คือต้องควบคุมการติดเชื้อ
ค่ะ
ต้องควบคุมไอ้ อาการอาเจียน
อืม
ด้วยการ ถ้าสุนัขอาเจียนบ่อยน้ำเกลือต้องให้เข้าไปช่วย
ค่ะ
นะครับไม่นั้นสุนัขขาดน้ำ ต้องให้ยารักษาแผลในกระเพาะ
ค่ะ
ต้องให้ยาละลายเสมหะ
อืม
นะครับมันต้องใช้ยาหลายอย่างร่วมกัน
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นสุนัขถ้าผอมอาเจียนบ่อยแสดงว่าสุนัขตัวนี้ป่วยมานานพอสมควรแล้วนะครับให้เอาไปหาหมอนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะอีกคำถามหนึ่งไปแบบรวดเร็วคุณพลชัยถามว่าสุนัขเพศผู้ค่ะพันธุ์บางแก้วผสมไทยนะคะอายุ1 ปีตอนอายุประมาณ7 เดือนค่ะคุณหมอมันชอบเอาอาหารไปซ่อนค่ะแล้วมันก็ลืมบ้างบางทีก็เจอบ้างนะคะบางทีก็คงไม่เจอมั้งคะเขาบอกว่ามีวิธีการแก้ไขไหมคะคุณหมอคะ
มันเป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติ
เอาแบบนี้เหรอฮะ
เพราะสุนัขทุกพันธุ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
โอเคถ้าเราให้อาหารเขาหรือว่าแม้แต่รองเท้า
เออ
นะครับ มันคาบรองเท้าแล้วมันชอบคาบคู่ที่ดีที่สุดเพราะหนังมันนิ่ม
ค่ะ <laughs> เออ
แล้วไปขุดแล้วก็หาที่ซ่อน
<laughs> ค่ะ
แล้วเวลาไปเจอที่ซ่อนสมบัติของมันเนี่ยเจอเลยรองเท้าเป็น10 คู่
อืม อืม อยู่นี่เอง
นะครับ มันจะซ่อนอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นพฤติกรรมธรรมชาติเพราะฉะนั้น
ค่ะ แก้ได้ไหมคะ
วิธีการ เก็บรองเท้าเก็บของใส่ตู้ให้เรียบร้อย
อ๋อ ค่ะ
นะครับมันจะได้ไม่คาบเอาไปซ่อน
อืมอืมอืม
เป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของสุนัขนะครับเพราะ
ค่ะ
สุนัขเนี่ยถ้าเทียบแล้วมันก็คือสัตว์ป่าเพราะว่ามันถูกพัฒนา
อื ม
มาจากตรงนั้นเพราะฉะนั้นเป็นวิถีทางธรรมชาติ
ค่ะ อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าของ ไม่ดูแลอุปกรณ์ไม่ดูแลของใช้ส่วนตัวให้ดี
ค่ะ
มันก็ถ้ามันชอบมันก็เอาไปซ่อน
ค่ะ
แม้แต่อาหาร นะครับอาหารบางทีเราให้เขาเยอะแล้วมันชอบกินเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะกินบางคนอาจจะเอากระดูก นะครับนะ หรือว่าซี่โครงหมูให้มันกิน
ค่ะ อืม
มันกินไม่หมดมันก็เอาซี่โครงเนี่ยไปซ่อน
อืมอืมค่ะ
แล้วไม่ไปขุดมากินใหม่เดี๋ยวมันก็ท้องเสีย
<laughs> มันสกปรกไปแล้วใช่ไหมคุณหมอมันปนเปื้อนไปแล้ว
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องธรรมชาติคงแก้ไขยากนะครับแก้ไขค่อนข้างยาก
อืม อ๋อ ค่ะ เอาเก็บให้เรียบร้อยดีกว่านะคะ
ครับ
ได้ค่ะคุณหมอเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อประเด็นเดิมนะคะคุณหมอคะ
ครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะนายสัตวแพทย์ชิษณุ ติยะเจริญศรีค่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะมาต่อค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับคุณสุนันท์ทรัพย์ตีมีสุขกันต่อไปนะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ
FM91 คลินิกสัตว์เลี้ยง